สวัสดีทุกคน วันนี้เรามาคุยกันเรื่องการต่อสู้สุดยอดระหว่าง Unicron กับ Beyonder กันดีกว่า สองตัวละครสุดเทพที่มีพลังเหนือจินตนาการ มาเริ่มกันที่ Unicron ก่อนเลย Unicron เนี่ย เป็นตัวแทนของความตายและการทำลายล้างเลยล่ะ ตราบใดที่ความชั่วร้ายยังคงอยู่ เขาก็จะไม่มีวันตาย โอ้ แค่กระพริบตาเดียวก็สามารถทำลายกาแล็กซีได้แล้ว แถมยังทำลายจักรวาลของตัวเองได้อีกต่างหาก เวลาและอวกาศก็เป็นแค่ร่างอวตารของเขาเท่านั้น แถมแรงโน้มถ่วงก็ยังทำอะไรเขาไม่ได้เลย น่ากลัวสุดตือไปเลยใช่ไหมล่ะ แต่เดี๋ยวก่อน Beyonder ก็ไม่แพ้กันนะจ๊ะ เขาสามารถลบล้างเหล่าเซเลสเชียลได้อย่างง่ายดายแค่เดินผ่านกาแล็กตัสก็ทำลายได้แล้ว แถมยังทนต่อพลังระเบิดที่สามารถทำลายมัลติเวิร์สได้ เป็นพันล้านเลยทีเดียว สำหรับ Beyonder แล้ว จักรวาลทั้งหมดก็เหมือนแค่แบคทีเรียตัวเดียวในหยดน้ำ แค่นี้ก็รู้แล้วว่าเขามีมิติที่ไม่สิ้นสุดเลยล่ะ แถมยังเอาชนะ The Living Tribunal ได้อย่างง่ายดายอีกต่างหาก ไม่ใช่แค่นั้นนะ Beyonder ยังบอกว่าเขามีพลังที่ไร้ขีดจำกัด และรู้ทุกสิ่งทุกอย่างอีกด้วย เขาสามารถฆ่า Mistress Death ได้ด้วยการสร้างเครื่องดื่มที่ทำให้ความตายเองต้องตาย โอ้โห ทุกคนต้องยอมสยบให้เขาเลยล่ะ แม้แต่คนเขียนเรื่องก็ต้องยอมแพ้ เอาล่ะ แล้วใครจะชนะในการต่อสู้ครั้งนี้กันนะ Unicron ที่ไม่มีวันตาย หรือ Beyonder ที่มีพลังไร้ขีดจำกัด มาแชร์ความคิดเห็นกันด้านล่างเลย ขอบคุณที่รับชมนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปสนุกๆแบบนี้อีก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ